สวัสดีครับพบกับผมลุงตี๋วิถีชาวไร่ครับอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้จะพามาดู การฉีดยาข้าวโพดครับ ครับล้อยกสูงครับความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนครับ ใส่ล้อยกสูง ฉีดยาข้าวโพดข้าวโพดก็สูงเป็นเม็ดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ใส่ฟู่เลย ครับ โอ้ลบจังนิดเถอะไป โอ้ยามัน ครับ เออใช่สิบหัวครับ หัวฉีดสิบหัว เนี่ย เจ้าของ มาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับอัตราการฉีดก็ไร่ละหนึ่งร้อยบาทครับ เอาแต่ยามาให้น้ำเจ้าของรถหาเองครับมีบ่อใกล้ๆก็ดูดเอาเลยครับมีเรามี ไดโวแบตเตอรี่ครับสายยางยาว ถ้าเจ้าของน้ำไอ้เจ้าของไร่บริการเรื่องน้ำ มาให้เราก็อยู่ที่ ไร่ละแปดสิบบาทครับ แถวบ้านแถวบ้าน เราก็ทำกันอย่างนี้แหละมีแต่รถตอนเนี้ยหนอนมันเยอะต้องแล้วก็ข้าวโพดมันสูงการฉีดต้องปิดหน้าปิดตาทั้งหมดเนาะ ก็ต้องระวังกันนิดนึง ฉีด วันหนึ่งทำงานเต็มที่ก็ หลายอยู่ครับ อยู่ที่มีงานเป็นหลายไร่อยู่ เป็นหลายสิบไร่แล้วครับว่าว่ากันง่ายๆ เพราะมันฉีด ไร่หนึ่งจะไอ้ถังหนึ่งอ่ะสองร้อยลิตรอันนี้มันถังสองร้อยลิตรนะครับ บางคันเขาก็ใส่สามร้อย พอดี คันเนี้ยของลุงตี๋มันมีเครื่องฉีดยาเก่าอยู่ เก่าก็เลยใส่แค่สิบหัว ของพวกพวกกันก็ใส่สิบ สิบห้าหัวก็มีครับ นี่ การใช้ล้อยกสูงนี่ก็ดีไปอีกแบบนึงครับ การฉีดยาไม่ว่าจะฉีดฮอร์โมนมันฉีดยาข้าวโพดสูงๆนี่มันเถอะครับสบายสบายเลย ลำสเต็มเปี้ยนั่นแหละครับ เต็มเหนียวเลยไม่ต้องกลัวเลย สูงขนาดนี้ สูงหรือไม่สูงก็แทบจะไม่เห็นรถแล้วครับ <laughs> ท่วมเลยนะปั่นรถ ปั่นรถ ล้อธรรมดาแล้วครับดูความสูงของข้าวโพดแต่มันก็เข้ามาสบาย ยิ่งสูงยิ่งดีครับเนี่ย ครับ ความสูงเพราะว่า วางระดับกลับมาเมื่อกี้ต้องมายกไอ้นี่ขึ้นอีกเนี่ยเพราะว่าข้าวโพดมันสูงเกินข้าวโพดเป็นเมตรกว่า เลี้ยวต้องหนี ต้องหนีต้องหนีครับ เพราะว่ายามันแรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงตี๋ก็ขอฝากนะครับ ช่วยกดติดตามช่องน้องใหม่นะครับคนติดตามก็ยังน้อยอยู่ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม